สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IT around U นะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่า ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันแบบ No Code ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมมากครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำให้พวกเรารู้จักเครื่องมือหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น อี พี แรก และเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆไต่ระดับไปนะครับ ให้พวกเราเห็นว่าการสร้าง mobile application นั้นไม่ใช่เรื่องยาก และเราสามารถทำได้ โดยที่เราอาจจะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับการเขียนแบบนี้เราเรียกว่าการสร้าง mobile แบบ No Code นั่นเองครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาลองสร้างให้พวกเราดูนะครับว่ามันแสนง่ายมากเลยนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย ขอบพระคุณมากครับ เรามาลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ Gmail Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็น Gmail ฟรี หรือว่า Gmail ขององค์กรก็สามารถทำได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา ทำการเรียก ที่ address bar นะครับ ให้เราเรียกว่า sheet dot new นะครับ อันนี้จะเป็นคำสั่งพิเศษครับ ที่เราจะสามารถเข้าถึงตัว Google Sheet แบบใหม่นะครับ อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ Enter เลยครับ รอสักครู่นะครับ เราก็จะ เจอหน้าจอตัว Spreadsheet ไม่มีชื่อนะครับ ให้เราตั้งชื่อเลยนะครับ เราจะได้ จำได้ว่าเป็น Spreadsheet เรื่องอะไรนะครับ อย่างเช่นอาจารย์จะยกตัวอย่างจากการที่เราจะทำเป็นระบบสมาชิกแล้วกันนะครับเราจะได้จำได้นะครับ โอเค จากนั้นครับที่ด้านล่างนะครับ จะมีชื่อชีตว่าชีตหนึ่งนะครับ ขอให้เราแก้ไขนะ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคำว่า เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ member อ่า data แบบนี้นะครับ ตัว member data หรือว่าชื่อชีตเนี่ยนะครับ เราจะถือว่า จะเป็นชื่อตารางเก็บข้อมูลนะครับ เราอยากได้ชื่ออะไร เราก็สามารถตั้งได้นะครับนะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ เมื่อเราได้ชื่อตารางเก็บข้อมูลแล้ว สิ่งต่อมานะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าเวลาที่เราจะสร้างแอปพลิเคชันแรกเนี่ย เดี๋ยวนี้สะดวกมากเลยนะครับ ก็แค่เรามาออกแบบ สิ่งที่เราต้องการจัดเก็บนะครับ ตัวอย่างเช่นนะ เราอยากจะเก็บหัวข้ออะไรบ้างครับ เช่น รหัส ชื่อ รูปภาพ แล้วก็ลายเซ็นอ่านะครับนะ เราอยากเก็บแบบนี้นะ เราก็จะมาออกแบบกันนะครับอ่ามาลุยกันเลยครับ อ่ามาเลยครับ รหัสนะครับ อ่าแล้วก็ บี หนึ่ง ก็เป็นชื่อ อ่าแล้วก็ รูปภาพ แล้วก็ลายเซ็น อ่าแบบนี้นะครับอ่าแถมนิดหนึ่งครับเป็น อ่าเบอร์โทร อ่าไหนๆก็ออกแบบแล้วเนาะก็เอาให้มันแบบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเรา สร้างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราถือว่าเป็นส่วนหัวนะครับอาจารย์อยากให้เราลองกรอกข้อมูลเข้าไปสักสองชุดครับ อะไรก็ได้นะครับ นาย นาย A นาย B นะครับ รูปภาพลายเซ็น แล้วก็เบอร์โทรพวกนี้นะครับเบอร์โทรใส่สักหน่อยครับ อ่า อ่าใส่ไปเลยครับจากสมมุติก็ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสกับเลขศูนย์ที่หายไปนะครับ ปล่อยได้เลยนะอ่าตรงนี้นะครับในบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเราถือว่าเป็นส่วนหัวของตารางนะครับ คือชื่อของคอลัมน์ที่เราต้องการจัดเก็บนะอาจารย์จะขออนุญาตเทสีพื้นหลังลงไปนะครับ เพื่อให้เราแยกแยะว่านี่คือส่วนหัวของตารางนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองและสามนี้เราถือว่าเป็น Data ที่เราใส่เป็นตัวอย่างเข้าไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วโครงสร้างพร้อมแล้วเรามาสร้างกันเลยนะครับ มาที่ปุ่มส่วนขยายนะ แล้วกดปุ่ม appsheet แล้วก็สร้างแอปกันเลยครับ คลิกครับผม รอสักครู่ครับ ระบบของตัว Google Sheets จะทำการ bypass ข้อมูลทุกอย่าง โครงสร้างที่เราออกแบบไว้ไปที่ Google AppSheet ครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการสร้าง mobile Application ของเรานั่นเองครับ ต้องบอกว่าเมื่อเข้า forward มาแล้วนะครับ แอปพลิเคชันเราจะเสร็จแล้วเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหน้าจอตัวอย่างนะครับ ว้าวมากเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่ mobile เราเกือบเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นครับเมื่อเจอหน้านี้นะ ให้เรากดปุ่ม Customize Your App ครับ โอเคครับผม สิ่งที่เราเห็นอยู่ทางด้านขวามือนี้ เป็นมือถือจำลองนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็น Mobile Preview นะครับ เราจะเห็นรูปว่าเราจะเห็นได้ว่าเวลาที่แอปเนี้ยไป โชว์บนมือถือของเราไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าตัว iPhone นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ แต่การเขียนของเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวมือถือจริงณขนาดสร้างนะครับ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ ตัวชื่อตารางเก็บข้อมูลของเรานะครับจำได้ไหมเราตั้งว่า Member Data คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ View Column นะ จากนั้นครับอาอาจารย์อยากให้เรามาดูปรับโครงสร้างให้ถูกต้องนะครับว่า รหัสนะเราต้องการเก็บเป็นตัวเลขไหม ชื่อต้องการเก็บเป็น type เป็นแบบ text ไหม รูปภาพเป็นแบบ text ไหม พวกนี้เราจะต้องปรับให้สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรับพวก Column type นะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เรามาปรับกันเลยนะครับ รหัสนะครับเราเห็นเป็นตัวเลขก็จริงนะครับ แต่อาจารย์อยากให้มันเป็นเป็น text ดีกว่าเนาะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการรวมเอาตัวอักษรมาด้วยนะครับ ชื่อเป็น text ครับ รูปภาพอ่าคงจะไม่ใช่ text แน่นอนนะครับ เราปรับเป็น image นะครับ ลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นเป็นแบบไหนครับ ลองมาดู column type นะครับ ลายเซ็นรูปภาพจะเป็นรูปภาพหรือเป็นแบบไหนดี เป็น signature ดีกว่านะครับ ตรงประเภทเลยนะครับ เบอร์โทรครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับให้เป็นแบบ อ่าเป็น phone นะครับนะ ถ้าตรงไหนเป็นเบอร์โทรศัพท์เวลาที่มีเบอร์ถูกต้องแล้ว มันจะสามารถกดปุ่มแล้วโทรออกได้เลยครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวอาจารย์โชว์ให้ดูนะ ตรงนี้การกำหนด column name ของเรามีความสอดคล้องกับตัว ประเภทของ column type เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน key ตรงนี้คืออะไร key ตรงนี้บอกให้รู้ว่าคอลัมน์ที่ชื่อว่ารหัสนั้นนะครับ ข้อมูลที่เก็บภายในนั้น มันจะต้องเป็นข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันนะครับ หรือเราเรียกตรงนี้ว่าเป็น primary key นั่นเองครับ หรือว่า key หลักนะ โอเค ข้อมูลอยู่ภายในห้ามซ้ำกันเด็ดขาดนะครับ เมื่อทุกอย่างเราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม Save ครับ เพื่อบันทึกตัวแอปพลิเคชันใหม่ของเรานะครับ หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ รอสักครู่ครับ mobileapp เราก็จะไปโหลดมานะครับ จากนั้นเราก็ ลองกดปุ่ม Add เข้าไปครับผม ลองใส่เป็นรหัส สามร้อย ชื่อ อา อาจารย์ โจนะครับ รูปภาพถ้าเรารันบนมือถือนะครับ เราก็จะสามารถที่จะถ่ายภาพจากกล้องตัวเว็บแคมของเรา เออโทษทีจากกล้องกล้องหลังของมือถือเราได้เลยนะครับ สมมติว่าจะเอารูปนี้นะ โอเค อ่าโอเคครับ แล้วลายเซ็นครับ เราก็แตะไปหนึ่งทีแล้วก็สามารถเซ็นได้จริงๆเลยนะครับ แบบนี้สวยหรู เบอร์โทรศัพท์ครับ เราก็ใส่เข้าไปนะ อ่าสมมุตินะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ กดปุ่ม Save ครับผม รอสักครู่นะครับ ให้สีส้มวงกลมนี้หายไป Data ก็จะถูกส่งไปเก็บไว้ใน Google Sheet ครับ เดี๋ยวลองกลับสลับมาดูที่แท็บของ Google Sheet กัน มาละครับ Data นะ ที่เราเพิ่งกรอกไปเมื่อสักครู่นะครับ วิ่งมาเก็บในตาราง Google Sheet เรียบร้อยครับ การสร้าง Mobile Application แรกของเราก็เสร็จอย่างสวยงามและสวยหรูครับอ่าโอเคนะครับ คลิปนี้จารย์จะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกว่าแล้วเจ้า mobileapp ที่เราสร้างมานั้น จะนำไปใช้บนมือถือนั้น จริงๆ จะต้องทำอย่างไร ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไปในองค์ความรู้ใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ